สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก VIP ทุกคนทุกท่านนะฮะ ผมวันนี้เฮียเทพจะมารีวิวสมาชิกกลุ่มนะฮะ รอบนำเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี่เองฮะ ดูฮะ ดูฮะ สมาชิกเตรียมความพร้อมฮะ ก่อนที่ผมจะนำครับผมดูฮะ กดพร้อมบวก อันนี้ผมนำห้องเซ็กซี่นะครับ ดูฮะ ดูฮะ ไม้แรกครับ กิน 1 ไม้ครับ กิน 2 ไม้ กิน 3 ไม้ กิน 4 ไม้ติดๆนะฮะ นี่ฮะ สมาชิกบอกบางคนบอกว่าขอไปต่อฮะ ผมต่อให้อีกครับผม กินอีกครับ บวกอีก 5 ไม้ครับ 5 ไม้ติดๆกินอีกก็6 ไม้ติดๆครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ดูฮะ ดูฮะ ใครบวกฮะ สมาชิกเดี๋ยวให้ดูเลยบวกจริงไม่จริงฮะ นี่คือสมาชิก VIP ของเฮียเทพครับผม นี่ฮะ บวกจริง ๆ พี่น้องฮะ เห็นไหมครับผม ทุนหลักร้อยบวกหลักร้อยฮะ ทุนหลักพันบวกหลักพันครับผม นี่ฮะ ใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP นำบวกรัวๆแบบนี้ครับผม อ่ะ ยินดีทักหาเฮียเทพไปเลยครับผม สวัสดีครับ